เหตุผลอะไรที่ทำให้จู่ๆจะเป็นผู้นำของสหรัฐก็ดีจะเป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็ดีเปรียบเสมือนเป็นการถอดใจหรือว่ากลับลำแบบกระทันหันที่สหรัฐทอดสะพานพร้อมเจรจากับจีนได้ขนาดนี้คือแม้ว่าสุดท้ายข้อตกลงเนี่ยคงใช้เวลาอีกหลายปีทีเดียวกว่าจะได้ข้อสรุปว่าจีนกับสหรัฐจะทำมาค้าขายกันแบบไหนจะปรับลดภาษีจากของเดิมที่ขึ้นกันไปขึ้นกันมาแล้วตอนนี้กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงคุยกันอีกเยอะแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้สัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐอยากคุยกับจีนมากๆแล้วครับที่มาที่ไปเนี่ยเกิดจากอะไรที่ทำให้ซุ้มเสียงของทรัมป์อ่อนลงมาได้ขนาดนี้ วันนี้เลยครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางอาจารย์สมภพมนรังสรรค์นะครับอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อาจารย์สมภพวิเคราะห์เอาไว้ว่าคือถ้าเกิดทรัมป์ไม่กลับลำเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังจะไปเจอกับสี่ทรุดฮะถามว่าจะทรุดหนักขนาดไหนแล้วทรุดอะไรลงมาบ้างเนี่ยเริ่มต้นจากทรุดแรกก่อนทรุดแรกเนี่ยมันจะมีอยู่สามชุดย่อยเป็นทรุด หนึ่งจุดหนึ่ง ทรุด หนึ่งจุดสอง ทรุด หนึ่งจุดสาม นั่นก็คือตลาดหุ้นทรุดตลาดเงินทรุดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงตลาดพันธบัตรทรุดซึ่งเราเห็นสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วก่อนหน้านี้ครับหุ้นสหรัฐโดนเทระเนระนาดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงมาอ่อนค่าลงมาอย่างหนักตลาดพันธบัตรโดนเทราคาพันธบัตรร่วงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรพุ่งแล้วถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับมันจะไปกระทบต่อกำลังซื้อของชาวอเมริกันได้และแน่นอนครับบรรดาผู้จัดการกองทุนเห็นภาพสามทรุดย่อยแบบนี้เข้าไปแล้วหุ้นทรุด ค่าเงินทรุดพันธบัตรทรุดเนี่ย fund manager เขาไม่ชอบฮะแล้วอาจารย์สมภพเขาบอกเลยนะว่าครม.ของทรัมป์เนี่ยโดนเปรียบเปรยเอาไว้ว่าเป็น fund manager cabinet ครับเป็นคณะรัฐมนตรีที่เป็นการรวมตัวกันของบรรดาผู้จัดการกองทุนเพราะฉะนั้นผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะเสียงดังพอสมควรในรัฐบาลของทรัมป์แล้วคงไปสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับทางทรัมป์ฟังหรือแม้กระทั่งสกอตต์เบสเซนต์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเขาก็เป็น fund manager ผู้จัดการกองทุนด้วยก็น่าจะเสียงดังที่สามารถพูดไปแล้วทรัมป์ยอมรับฟังแล้วก็พร้อมจะกลับลำได้ไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจสหรัฐจะเจอปัญหาอย่างหนักหน่วงรวมถึงทรุดที่สองถัดมาครับคือของหายไปจากอเมริกาเยอะเลยฮะเพราะอะไรครับเกิดการกักตุนครั้งมโหฬารขึ้นเหตุผลที่เขาต้องรีบกักตุนเอาไว้ก่อนเพราะเขาไม่รู้เลยว่าสินค้าในรอบถัดไปที่จะมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยเดี๋ยวเจอภาษี หนึ่งร้ อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปปุ๊บเขาจะต้องควักเงินมากขึ้นเพื่อจะซื้อของเหล่านั้นหรือไม่ดังนั้นตอนนี้ขอเอาชัวร์ไว้ก่อนมีสินค้าอยู่ตามชั้นขอกวาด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 ซื้อเก็บเอาไว้ก่อนแล้วขณะเดียวกันหลายๆร้านค้าที่ผมมีโอกาสพูดคุยกับคนไทยในอเมริกามาแต่ละร้านค้าที่เป็นร้านขายส่งก็ดีขายปลีกก็ดีจะบอกตรงกันเลยว่าจำกัดการซื้อนะจ๊ะไม่ใช่ว่าคุณอยากซื้อเยอะแล้วคุณจะได้เยอะตามที่ต้องการไม่ใช่ว่าคุณ double order ไปขอเพิ่มของวัตถุดิบเท่าตัวแล้วคุณจะได้ไม่ได้ฮะมีการจำกัดการซื้อขนาดนั้นเพื่อให้ของเนี่ยมันกระจายตัวไปให้ได้ทุกๆคนแล้วเราก็ได้เห็นภาพชั้นวางของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตบางส่วนเนี่ยมันอันตรธานหายไปคือชั้นว่างแต่ไม่มีของเพราะคนรีบแย่งกันซื้อของเพราะกลัวว่าในอนาคตเดี๋ยวราคาสินค้าเหล่านั้นมันจะสูงขึ้นจากภาษีของทรัมป์นี่คือซุดที่สองครับ ซุดที่สามถัดมาอันนี้ก็น่าสนใจมันจะไปกระทบต่อ supply chain ห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐอเมริกาครับเพราะการเก็บภาษีครั้งนี้ของทรัมป์เนี่ยมันจะเก็บแบบครอบจักรวาลไปหมดรวมไปถึงบรรดาวัตถุดิบอะหลงอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปด้วยแล้วบรรดาชิ้นส่วนเหล่านี้มันจะไปกระทบต่อสายพานการผลิตของสหรัฐอเมริการวมไปถึงยังไม่พอครับนอกจากภาษีที่โดนจัดเก็บแล้วจีนเขายังมีการตอบโต้อเมริกามาด้วยด้วยอะไรครับด้วยการระงับการส่งออกแร่หายากแล้วแร่บางชนิดมีความจำเป็นเพราะต้องนำไปผลิตเป็นแม่เหล็กแล้วก็ต้องนำไปใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสารพัดอย่างของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะไปกระทบห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดทั้งมวลของสหรัฐอเมริกาครับแล้วไม่พอครับกระทบต่อสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคไม่พอนะฮะมันยังไปกระทบต่อความมั่นคงด้วยเพราะอาจจะไปกระทบแม้กระทั่งการผลิตเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ก็ได้เหมือนกันยังไม่นับขีปนาวุธอีกเพราะฉะนั้นเรื่องของสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะดูเล็กลงมาเลยเมื่อเปรียบเทียบกับการกระทบด้านความมั่นคงนี่ก็คือซุดที่สามกระทบกับ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานฮะที่จะก่อให้เกิดการสะดุดตัวได้ ซุดอย่างที่สี่คุณผู้ชมครับไปซุดกับการส่งออกของสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะอย่างที่เรารู้ดีเอาละด้านหนึ่งจีนส่งออกมาสหรัฐเยอะกว่าที่สหรัฐส่งออกไปจีนก็จริงแต่สินค้าที่จีนนำเข้าจากสหรัฐเยอะๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของสินค้าทางการเกษตรและพอจีนขึ้นภาษีสหรัฐปาเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสินค้าที่ส่งมาจากสหรัฐจีนสามารถนำเข้าจากประเทศอื่นทดแทนได้ทั้งนั้นเพราะเป็นสินค้าเกษตรฮะเพราะฉะนั้นจีนสามารถเบนเข็มไปได้เลยเอ้าเดี๋ยวไปนำเข้าข้าวโพดเดี๋ยวไปนำเข้าถั่วเหลืองจากประเทศในแถบอเมริกาใต้เข้ามาแทนตลาดของสหรัฐอเมริกาก็ได้เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นเองก็จะไปกระทบต่อการส่งออกสินค้าเกษตรของสหรัฐอเมริกา เจอสี่ซุดนี้เข้าไปโดนัลด์ทรัมป์ก็เข่าทรุดได้เหมือนกันครับจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายจากของเดิมเนี่ยทรัมป์เขาใช้เกมก็คือเป็นเกมหมากรุกแต่ว่าสุดท้ายต้องเปลี่ยนมาเป็นเกมหมากรับแทนแล้วในเวลานี้เพราะไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีปัญหาแล้วสุดท้ายปลายทางสิ่งที่กำลังรอโดนัลด์ทรัมป์กับเศรษฐกิจของสหรัฐอยู่ถ้าไม่กลับลำเรื่องของมาตรการภาษีนำเข้าภาษีตอบโต้นั่นคือภาวะเศรษฐกิจที่เรียกกันว่า stagflation เงินเฟ้อสูงแล้วเศรษฐกิจฟุบด้วยแล้วก็จะมีปัญหากับเฟดอีกที่เฟดจะเลือกใช้นโยบายการเงินเพื่อจะแก้ปัญหาไหนก่อนดีเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่มันฟุบกับการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยจะใช้นโยบายการเงินที่มันแตกต่างกันแบบสุดขั้วนะครับเจอเงินเฟ้อสูงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยไปสกัดแต่ถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยไปสกัดเศรษฐกิจที่มันยิ่งฟุบจะยิ่งฟุบติดดินหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกฮะดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมทรัมป์สกอตต์เบสเซนต์ต้องกลับลำแบบนี้